สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังพร้อมคติสอนใจ รับรองสนุกแน่นอน เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องสุนัขกับจระเข้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวันหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งลงมาที่แม่น้ำใน จากนั้นมันก็เริ่มวิ่งพร้อมดื่มน้ำไปด้วยแบบทุกๆครั้ง และแล้วก็มีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาพร้อมเอ่ยว่า เฮ้สหายจะรีบร้อนไปไหน ค่อยๆดื่มน้ำช้าๆดื่มเยอะๆตามที่ต้องการเลยเข้ามาใกล้ๆไม่มีอะไรต้องกลัว ข้าอยากรู้จักเจ้าเพียงเท่านั้น เจ้าสุนัขรีบวิ่งหนีออกไปยังระยะปลอดภัยก่อนจะหัวเราะแล้วกล่าวว่า เป็นเกียรติมากแต่ที่ข้ารีบร้อนเพราะต้องการหลีกเลี่ยงสหายอย่างเจ้าเจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นหรือที่จะตอบรับคำเชิญของเจ้า แน่นอนว่าข้าอยากจะดื่มน้ำสบายๆนานๆตามที่เจ้าบอกแต่ข้ารู้ไงเล่าว่าเจ้าต้องการจะกินข้า เมื่อพูดจบเจ้าสุนัขก็รีบหันหลังแล้ววิ่งหนีไปทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ให้คำแนะนำที่ไม่ดีแก่บุคคลที่มีวิจารณญาณจะไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทนนอกจากคำดูถูกเหยียดหยาม และอย่าลืมระมัดระวังตัวเสมอ เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องดาวลูกไก่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆโดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมากินเร็วลูกเอ๋ยจะได้โตไวๆตาพูดพร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น อยู่มาวันหนึ่งยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ จริงหรือยายไปไปเรารีบไปดูกันเถอะตากล่าวพร้อมเดินนำหน้า เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัว ที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวติดแม่ไก่มากเดินตามต้อยๆไปทุกที่ ลูกๆของแม่จงจำไว้เสมอนะว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว หลายวันต่อมาระหว่างที่ตากำลังเดินกลับมาจากสวนก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง เมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้านฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตาจะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย ยายกล่าวตัดพ้อ งั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย ตาชักชวนยาย ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีล่ะตา ยายกล่าวอย่างหมดหวัง ในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระดีไหมยาย ตาถามยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะงั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง ยายกล่าว แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆแม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วพวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมาตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้าโดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวนทันใดนั้นเองตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญู จึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณเช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่าความกตัญญูเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเราหรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ใหญ่หากมีโอกาสควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้างตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี เด็กๆอย่าลืมนำคติสอนใจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ